ลืมเปิดไหม ลืมเปิดไหมอีก ลืมเปิดไหมเฮ้ย อีดอกลืมเปิดไมค์โคตร ลืมเปิดไมค์จะบ้า ลืมเปิดไมค์โคตรสุดยอดเลย สุดยอดไทยแลนด์ อ่ะใครจะ add ก็ ก็ติดตามในเกมนะคะ เดี๋ยวจะ add ให้ ลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์ในเอาไอ ไอ ได้ยินยังเนี่ย อ๋อเปิด เปิด คิว อาร์โค้ดก่อน ได้ยินยัง อยู่ไหมคะ อร่อยไหมคะ ได้ยินยัง อุ้ยชิบหาย ได้ยินยัง เฮ้ย ได้ยินเสียงยัง เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์คือแบบ หน้าแตกเลย ส่วนใครจะอยากจะ add เราก็สามารถแคปใส่ คิว อาร์โค้ดได้เลย อย่าลืมติดตามเกมด้วย เดี๋ยวจะมา add ด้วยนะ โอเค ได้ยินได้แล้วได้แล้วใช่ไหมโอเค ลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์โคตรสุดยอดเลย อืมอยากจะบอกว่า ถ้าในรหัสอะไรวะ รหัสเก่าจะมีไมค์ก็จริงแต่ ไม่มีคาร์ด เออ อ่ะ เข้าเลย เข้า map เก้าสิบเก้าคืนเลย ตกลงเนี่ย ไออยู่ไหนเนี่ย ไอคิดแคท คิดแคทป๊อปปี้ป๊อปปี้อยู่ไหนเนี่ย อ่ะทุกคนเข้าเลย ลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์โคตรสุดยอดเลย อย่าว่าเลยลืมเปิดไมค์โคตร อะไรอย่างวะ โอเคเราก่อนกันแต่ลืมคว้าหน่อย มีคันอันนี้ด้วยอ่ะ คัน คาได้วะอ่านไม่ออก ช่างมัน ใส่บอกนี้ก็ขายบ่อยนะแต่ แต่เพชรไม่พอ เออ อ๋อจ้ะไม่ในก็ไม่เป็นไรนะรูปไปได้ด้วยเผื่อมีเอออะไรวะ เสียงกรี๊ดเสียงเสียงแอปอะไรนูนเนี้ยอืมเผื่อมีเสียงแอปนูนนี้ค่ะ โอเค อ่ะอ่ะเปาไปเลย อ่ะมีใครจะได้ไหมดูหรือว่าจะได้สองคน อะไรมีสี่คน เฮ้ยอีเจ๊เร็วๆค่ะ คนมาจะสร้างค่ะเร็วๆค่ะ โอ้ยเสียงปกติฉัน บอกแอปนี่ก็ คงตกตั้งนาน ไปไหน อุ๊ย ชีมีความมี ไปชน สองคนนะ ตัดเล่นวะ คนเยอะชิบหายเลย เสียงอะมัน เปิดเสียงไมค์ประมาณสองร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เสียงดังไหม ถ้าดังเดี๋ยวก็มูดใหม่แล้ว อันดับแรกก็ไปตัดไม้ก่อนนะเฮ้ยหายไปไหน โอ้ โหเน็ตดีเกิน เออไม่ได้แค่คุยกลับมา เกือบสัปดาห์แล้วนะ อืม ดูไปนะ เอาวางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน อุ๊ย อุ๊ยมีอันนี้ด้วยโอ๊ย ใส่ด้วย อะไรอ่ะ อี เอาไม่อะ โอไม่อะไร เหมือนโอไม่อยากจะร้องไห้เลย โอเคมาแล้ว เปิดไม้อะ สั่น ไม่ ตรงนี้ โอ้โห โอ้ย ไงก็วะ ตายอยู่ได้สักเลยเออพูดดังๆอืมใช่ไหมใช่ค่ะเสียงเลยเดิน ใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวนะ บ้านอยู่ตรงนี้สนามเด็กอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรป้าเด็กเล่นนะเออ โอ๊ย แต่ติ้วยังไงโอเค มาเก็บ ของกัน แม่ แหลกอะโอ๊ย แม่ ไม่ไหลถ้าเล่นเออไม่ไหลก็ไม่ไหลนะ ก็ได้อะไรวะ โอ้โหมาทำไม แต่ก็สำคัญอยู่เออ สำคัญเนาะ มาถึงบ้านนี้แล้วว้าวเก็บอีนี่ก่อนเลย ถามจริงจะอัดคลิปทำไมคลิปย้อนหลังก็มี อืมอัดไปเถอะ โอ้ยเสียง เสียงเพิ่มอยากจะสงสารเลย มา ว้าย เยอะแท้ มึงเนี่ยกูไม่ค่อยดีเสียงก็เลย เสียงกระตุกอ่ะเออเสียงก็แบบนี้ อุ้ย ดีนะไม่มีไม่มีหมามีบาบ้วมามาไล่อ่ะ เอออันนี้คือ โอ้ย ตัวกระสุนเยอะแยะมาอะไรเยอะแยะเนี่ย ลุ้น อุ้ยไม่มีหมาโอเค เปิดกล่องกัน มันจะได้อะไร อ่ะโอ้ ได้กระสุนตั้งเยอะแต่พูดมา โอเคมีสามสิบเอ้ยสามสิบหกกระสุนอะ อะไรอะ เสียงใส่เหล็กอะไร ไม่ใช่ใส่เหล็ก โอเคมาถึงอุ้ย เออ เอาสวัสดีอีกวางมาทำไมคะ เออ โอ้ยเพิ่งส่งมาดิ มันแรก stop stop อย่าเยอะ แหลก แหลกมากเลยแหลกเหมือนเออ เหมือนลิงบาบูเลย อุ้ยได้เปิดไม่ทำไมวะ เมื่อนี้มีอะไรไหม เปิดคุ้มยัง โอเคว้ายแม่ นึกว่าอะไร อุ้ยมีกล่องด้วย อุ้ยได้เบ็ดอะไรวะแม่เน็ตเออ ได้แม่เน็ตแล้ว ว้าย หมา โอ้ what the ทำไมไม่โดดวะอุ้ยโชคดี โชคดีอ่ะอุ้ย ได้ไงบ้านเด็ก โอ้โห นาที กับ เอามาค่ะมาค่ะมาหมา อ่ะโอเคต่อไป ปืนปืนอะไรวะ โอ๊ย ไปแล้ว อ่ะเล่นตัวไหนวะโอเค ไรติ้วเหรอทำไมคนดูน้อยจัง อุ้ยหิว เฮ้ยหิว โอ๊ยโหลดก็ช้า โอ้มันจี้ อุ้ย ในหนัง หนังหมาโอ้ my god โอเค ได้เด็ดมันเป็นคน โอ้โห จะมาหิวในตอนนี้ กินอะไรนะ เด็กคนหนึ่งมาแล้ว ต่อไปโอ้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เสร็จนี่ ทำไมมันมีช้าจังอ่ะ นี่ไง อันที่สอง อุ้ยไม่แฟร์อ่ะได้ เก๋อะ โอ้ยไม่แฟร์อ่ะได้บ้านหิได้อะไรวะสมมติได้หิมะ ไม่แฟร์เลยอยากได้เอออะไรวะ อยากไม่บอกแล้ววะเอ้ยฐานนะวะ โอ้โห มีแบบนี้จะจะมีไหมอ่ะ โอ้ย แหลก โอเคเปิดกล่องกัน ว่าจะได้อะไร โอเค พอทน อุ๊ย มีก้อนหินเอ้ยถ่านหิน เมื่อกี้อะอะไรอะ ก้อนหิน โอ้ยหมาไล่อะ โอเคต่อไป โอเคอัพแล้ว นะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะเฮ้ย หมา แต่แค่อยากสร้างอะไรวะ ชั้นวางของก็พอ ถ้ามันมันรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าเป็นแบบวงกลมอ่ะอื้อหือ หนักเลย แต่ข้อดีก็คือ กำแพง กำแพงไม้เออ ใช่ไหมเนาะ มันรู้สึกแปลกอะ เฮ้ยคนได้ไปแล้ว ต่อไปคนที่สองนะ อุ๊ย อุ๊ยเก๋อะ ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้กินหรอกค่ะ ไม่โง่ เออขว ว้ายว้ายไปแล้วค่ะขี้เกียจสู้ อุ้ยมีหมามีหมาบ้วงได้อ่ะคุณ โอเคไหมทุกคน ใส่กัน เฮ้ยหิวลืมเลย จะตายแล้ว โอเค จะกินเยอะกันเดี๋ยวคนที่หาอาหารอ่ะจะร้องไห้ มาเก็บของอีกแล้วกัน ถ้าไม่แม้แต่ไม่มีคนดูก็ รับไปเถอะไลฟ์สักห้าล้านนาทีอ่ะอืม อุ้ยแนเจียมเจียน โอ้ย อีหมา อุ้ย ลงพยาบาล โอเคไปก่อนนะ อุ้ยทุกคนเราเจอห้องพยาบาลเอ้ยห้องโรงพยาบาลแล้วเปิดกัน มีอะไรไหมโอเค ห้องชีเก่งนะเนี่ยอืม อุ้ยโอ้ แบรนด์เด่นน้อยมากเลย อยากกินอะไร มันช่วยทำให้เลือดอะมัน ช่วยทำให้เลือดเพิ่มขึ้นอะก็จริง อืมจะหมดแล้วว่ะกระเป๋าอะ เปิดไว้สักอันเลยมาเปิดนี้กัน เอ้า แล้วเอาออกมา เอ๊ะ ทำไมห้องน้ำ ทำไมห้องน้ำมีสามอันอะ ทำไมห้องน้ำมีสามอัน แอบอึ้งค่ะทำไมห้องน้ำมีสามสามสามอะไรวะ สามห้องไง สามจุดโอ้ my god อุ้ยหมาอันว่า มีแปดนาที โอ้ยหมาอุ้ย มายิงกันค่ะ ฮะได้เหรอ โอเคมาหยิบกัน โอ้ โอ้ my god โอ้ยโคตรสุดยอดเลย อ่า เลิศ อุ้ยอีเนย ขี่ไปแล้ว เฮ้ย อุ้ยแบนเนตแบนเนตเออแบนเนตผ้าพันแผลอะ เนี่ยขอให้กวางอย่าเพิ่งมานะคะ ถ้ามาตบอุ๊ยโอ้ย ลาก ไป มาแล้วค่ะ หนูสู้แล้วนะคะ เออ กวางมาไป Help me อ๋อ Set up your mouth ว้าย พ่อมึง อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคน วันนี้ ไหน มันอยู่ตรงไหน เออ อะไรบินมา อะไรบินมา อุ๊ย เอ้ยอย่าเพิ่งนะ ไปกันค่ะ อุ๊ย มียานเอเลี่ยน ว้ายว้ายพ่อมึง Help me bitch Help me bitch ว้าย จริง เฮ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายโอเค เออเอออันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เนื้อแซนด์วิช อ่ะเก็บไว้นะเก็บไว้ก่อน แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ หรือว่า เออจริงๆมันมีอีกเนี่ยเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูก่อน เออ มีเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไป ว้ายออกมาก่อน เอานี้อันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่นะ อะไรอ่ะสแกน พ่อมึงอ่ะอันนี้สแกนไม่ใช่ เอาเอเลี่ยนอ่ะเอเลี่ยนอ่ะสแกนเลย เอ๊ะ สแกนค่ะ หรือว่ามัน เนี่ย โอเค เฮ้ยออกมาก่อน โอ๊ยไม่ไม่ ว้ายชิบหายแล้วกูไปก่อนนะคะ ทำไงดีคะ ขอโทษนะเอาใหม่ ขอโทษนะลืมชุบ ลืมชุบพลาด เอาจริงๆอ่ะอุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นนะเดี๋ยวจะปิดอะไรแล้ว ขี้เกียจอะไร อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะเพราะว่า เพราะว่าขี้เกียจแล้ว มีแบนเน็ตไอ้ว่าทำไมไม่ชุบเอง เออรถ คำถามนี้ ต้องมีคนพูดแน่นอน ต้องมีคนพูดแน่นอนว่า มีแบนเนตแต่ทำไมไม่ชุบเองคะจะปล่อยให้ตาย เฮ้ยขอโทษด้วยนะ ตายไป พวกคนเคยตายอะไรวะตายตายเร็วที่สุดกี่วันคะ ขอดูหน่อย โอเคเดี๋ยว เออพี่ก็ตายเขาก็ตายเหมือนกันอ่ะอืม เออแต่แต่เซิร์ฟเนี้ยไอ้เซิร์ฟนั้นมันดีนะเพราะว่า เมื่อแต่เซิร์ฟนั้นมันดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามียานเอเลี่ยนค่ะ อืมอยากได้อยากได้เซิร์ฟยานเอเลี่ยนมากที่สุดแหละ อ่ะ อืมไม่เป็นไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะเพราะว่าขี้เกียจไลฟ์แล้ว <laughs> ไปก่อนนะ